คุณหมอครับ ขอ 3 จุดฉีดฟิลเลอร์แบบปังๆ ต้องฉีดตรงไหนบ้างครับ
การฉีดฟิลเลอร์นะคะมันไม่ใช่การเติมเต็มอย่างเดียวเนาะมันมีเทคนิคของการฉีดยกหน้าด้วยซึ่งหมอขอ3จุดปังๆแล้วการที่ฉีดแล้วปังทุกท่านเลยนะก็คือจุดที่1อันนี้ขมับตรงนี้ค่ะมันจะเป็นจุดที่ฉีดไปแล้วเนี่ยทำให้ตรงนี้ดู smooth ขึ้นโหงวเฮ้งดีขึ้นแล้วก็เป็นจุดที่ช่วยในการยกหน้าส่วนจุดที่2ก็คือตรงบริเวณแก้มส้มจะมีเขาเรียกว่า ligament ซึ่งตัวนี้พอเวลาเราฉีดไปอ่ะมันจะเหมือนเราวางเสาเข็มลงไปอะค่ะแล้วก็ไปดึงตัวหน้าเราขึ้นมาฉีดตรงนี้ปุ๊บหน้าส่วนกลางร่องแก้มหรือหน้าที่ย้อยเป็นกระเปาะตรงนี้ก็จะถูกยกไปด้วยนอกจากนี้การที่หมอสร้างจุดกระทบแสงใหม่โดยการฉีดหน้าตรงบริเวณแก้มส้มเนี่ยก็จะทำให้รูปหน้าเราดูสมส่วนแล้วก็หน้าดูเล็กลงด้วยส่วนอีกจุดหนึ่งที่ปังคือตรงบริเวณนี้แก้มตอบจุดแก้มตอบอันนี้ทำให้หน้าเราดูเหนื่อยลดลงและอีกอย่างหนึ่งคือตรงบริเวณด้านข้างของหน้าเราอ่ะจะมีเส้นเอ็นดังนั้นหมอที่มีเทคนิคพิเศษแล้วก็ชำนาญในการฉีดฟิลเลอร์เขาจะวางฟิลเลอร์โดยการที่เติมเต็มด้วยและให้ไปค้ำตรงเส้นเอ็นตรงนี้ด้วยทำให้เป็นการดึงหน้าขึ้นแปลว่าเราจะได้ผลทั้งการเติมเต็มแล้วก็การยกหน้าด้วยในการฉีด3จุดนี้แปลว่า3จุดเนี้ยใครฉีดอะปังทุกคน ใครอยากฉีดหน้าปังๆนะคะเข้ามาปรึกษากับหมอได้เลยค่ะที่ Lovely Eye Skin Clinic ค่ะ